สวัสดีครับ ผม Pae Syndrome ครับ เย้ วันนี้นะครับผมก็มาพักผ่อนนะฮะที่พัทยานะฮะเป็นบ้าน แบบส่วนตัวนะฮะเป็นแบบมีสระว่ายน้ำด้วยนะฮะเป็นแบบพูลวิลล่านะฮะ VIP พูลวิลล่า นะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันนะฮะแบบว่า บรรยากาศดีมากเลยนะฮะมีสระส่วนตัวแล้วก็ บ้านนี้แบบว่าแบบเหมือนวังฮะค่อนข้างใหญ่มากนะครับ นะฮะมีแบบให้ทำแบบว่า พื้นที่ให้ทำอาหารปิ้งย่างนู่นนี่นั่นนะฮะค่อนข้างหรูมาก โอเคเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันนะฮะอันนี้คือจุดแรกที่เข้าบ้านมานะฮะจะมีสระว่ายน้ำนะฮะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย อันนี้นะฮะจากสระว่ายน้ำมานะฮะก็จะมีบริเวณรอบ ตัวบ้านนะฮะ จะมีห้องเยอะแยะมากมายนะฮะมี2ชั้น นะครับ อันนี้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะฮะ ค่อนข้างบรรยากาศค่อนข้างดีมากนะฮะห้อง ค่อนข้างเยอะมากนะฮะนอนได้ที่นี่นอนได้ประมาณ24คนนะครับ ค่อนข้างเยอะมากนะฮะโอเคเดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศเลยฮะ เปิดเข้าไปฮะ นี่เป็นโต๊ะอาหารนะครับ นี่แล้วก็จะเป็นอันนี้ มีห้องน้ำอันนี้ครัวนะฮะครัว เข้ามาถึงด้านขวาก็มีเตียงนอนเลยนะฮะ เฟี้ยวฟ้าวมากนะฮะเตียงแบบดูดีฮารุฮารามาก นะฮะ เฟี้ยวมาก นะครับอันนี้อาหารของเรา ฮะก็มีห้องแล้วก็มีเตียงนะฮะเดี๋ยวไปดูชั้น2กัน นะฮะ ขึ้นบันไดไปฮะ สุดยอดมากนะฮะผมค่อนข้างชอบมากเพราะว่ามันเป็น VIP ค่อนข้างส่วนตัวนะฮะแล้วก็มาพักผ่อนกันประมาณ20กว่าคนนะฮะ เอาละฮะ มาถึงนี่ฮะมีโต๊ะพูลด้วยฮะ
ตาติดสองตาติด
นั่นนะฮะ สุดยอดฮะ กำลังแทงสนุกนะฮะ
สองตาติดไป
สุดยอดมากฮะ
เอาพี่แป้งไม่อาบน้ำ
<laughs> อันนี้เป็นห้องนะฮะ เยอะแยะมากมายนะฮะ อันนี้เป็นสระนะฮะ สุดยอดมากนะฮะผมแบบว่า คลั่งไคล้มากนะฮะเปิดไปดูห้องคนอื่นฮะ โอ้นี่เป็นห้องนอนนะฮะ เปิดไฟโชว์หน่อยฮะเย้นี่ห้องนอนฮารุฮารามากฮะ เฟี้ยวฟ้าว แล้วพาไปดูห้องน้ำฮะ ดูห้องน้ำเฟี้ยวอีกแล้วอ้าวไฟอยู่ไหนฮะ นี่ห้องน้ำนะฮะ โอ้โหหรูมากฮะ ค่อนข้างเฟี้ยวฟ้าวนะฮะ บางห้องนี้มีอ่างอาบน้ำด้วยนะฮะ เมื่อกี้ผมไป survey มาแล้ว นะครับ ไปฮะ ไปฮะ เราปิดฮะ ห้องนี้เราปิดก่อน นะฮะ เตียงนอนนะฮะ โอเค พาไป survey ฮะ นี่ห้องนี้ก็ ฮะ มีเตียงนะฮะ มีกระจก ตู้เสื้อผ้า คือแบบเฟี้ยวอะฮะ บอกเลย เฟี้ยวฟ้าวมาก กระจกก็จะเป็นระเบียงชั้น2นะฮะ ค่อนข้างดูดีมาก นี่ก็เป็นสระว่ายน้ำที่เรา ว่ายกันเมื่อกี้นะฮะ โอเค บอกเลยว่าห้องนี้นี่คือแบบว่า VIP สุดๆนะฮะ เพราะว่าค่อนข้างเป็นส่วนตัวมาก นี่มีที่นั่งด้วยฮะ ที่ห้องนี้เราเข้ากันไปยังฮะ อ๋อ ห้องนี้มีคนอาบน้ำอยู่นะฮะ นี่ก็เราแทงสนุกกันต่อนะฮะ เดี๋ยวก่อนฮะ นี่ก็มีโซฟานะฮะ ที่พักผ่อนหย่อนใจ คือบอกว่า ถ้ามาแบบว่าปาร์ตี้แบบครอบครัวใหญ่นี่เฟี้ยวมากนะฮะ นี่ก็เป็นสระว่ายน้ำข้างล่างที่เมื่อกี้ถ่ายขึ้นมานะฮะ นี่ก็เป็นชั้น2นะฮะบริเวณ เฟี้ยวมากฮะ เฟี้ยวมาก นะฮะ นี่ครับผม พาไปดู ห้องนอนนะฮะ มีคนอยู่ในห้องนอนฮะ จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ จิมฮะ นอนกับใครครับเนี่ย นอนกับใครครับ
อยู่กับผู้ชายค่ะ
ทำแล้วทำไมมี2เตียงฮะ นอนกับใครครับ
นอนกับเพื่อนอีกคู่นึงค่ะ
โอ้ย อย่างนี้ก็มันเลยสิครับ ยอดมากเลยนะฮะ
แป๊ะทำไมวะไลฟ์เหรอ
ผมไม่ไลฟ์ฮะ
ทำอะไรวะ
ผมไม่บอกฮะ เราหลอกให้งง มีทีวีนะ เขาต้องการความเป็นส่วนตัวเราต้องหลบไปก่อนครับ นี่ฮะ ห้องน้ำฮะ ซึ่ง นี่ เฟี้ยวเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังจะอาบน้ำโชว์เพื่อนๆนะฮะ นะฮะ ตอนนี้ผมกำลัง ถ่ายวิดีโออยู่ นี่ก็มีอ่างอาบน้ำ โอ้ย นะฮะ บรรยากาศดีมาก โห ผมไม่รู้จะอธิบายอะไร บอกเลยว่า สมราคามากๆฮะ นะฮะ ราคาก็ค่อนข้างแพงมากด้วยนะครับ เพราะว่าหาที่พักไม่ได้นะครับ ที่พักนี้เป็นที่พักที่พักได้สำหรับ 20 กว่าคนขึ้นไปนะฮะ จ้าเอ๋ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีอะไรครับ มีอะไรให้รับใช้ครับ
แป๊ะแกออกไปได้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว คุณมาบุกรุกห้องผมนะฮะ
ห้องนอนห้องน้ำไง
นี่ปิดขังเลยฮะปิดขังไว้ฮะ ขังแล้วฮะโอเค เราไปกันที่เดิมกันต่อฮะ เดี๋ยวเราไป คุยกันฮะ สวัสดีครับ ทำไมคุณหน้าแดงครับ
เฮ้ยก็เหมือนคุณนั่นแหละครับแหมลองหันหน้ากลับไปดู
<laughs> เอ้ยนี่อะไรฮะ
เบียร์ฮะเบียร์
โอ้ยหน้าแดงกันใหญ่เลยฮะผมไม่ได้เลยพรุ่งนี้นี้ ไม่ไหวเลยฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแชมป์ลงก็ยังไม่นับเลย
นี่ครับพวกชมหน้าฮะพวกนักแทงสนุกนะฮะ
แชมป์สีเขียวแชมป์สีเขียว
ประมาณนี้ฮะ มีคนอาบน้ำอยู่นะฮะ รู้สึกคุณจะชิลเกินไปแล้วนะฮะ
แน่นอน
โดดน้ำอีกไหมฮะ
พรุ่งนี้นะตอนเช้า
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้โอเค นี่ นะฮะเจอกันเยอะแยะ นะเดี๋ยวเราไปข้างล่างอีกสักรอบหนึ่งฮะ มีทางลงนะฮะ เดี๋ยวเราไปสำรวจห้องนอนข้างล่างกันดูดีกว่านะฮะว่ามันเป็นเรื่องอะไรบ้างนะฮะ นี่โหตกแต่ง เนื้อฟ้าวนะฮะ นี่ห้องน้ำข้างล่างครับผมอันนี้เป็นข้างล่างเลยนะฮะ ห้องน้ำข้างล่างฮะ โอ้เหมือนชั้นบนเป๊ะ เลยนะฮะเป๊ะเลยเหมือนชั้นบนเลยนะฮะ นี่อ่างอาบน้ำ โอเค นะครับอันนี้คือห้องอาบน้ำ นะฮะถ่ายเห็นคนถ่ายนิดนึงนะฮะ เข้าไปฮะมีที่อะไรฮะเอ้ยมีอะไรฮะ
ผู้บังคับการสถานีตำรวจภูธรยะลาบอกว่าได้สั่งการให้กำลังทุกชุดที่รับผิดชอบเขตเมืองทั้งสายตรวจรถจักรยานยนต์ชุดสายตรวจเดินเท้าสายตรวจรถยนต์และกองกำลังภาคประชาชนเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจตราตรวจสอบการจอดรถวัตถุต้องสงสัยในย่านการค้าย่านชุมชนเป็นกรณีพิเศษ
โอ้มีคนนอนอยู่ฮะ นี่เขานอนอยู่ฮะเราไม่อยากกวนฮะ ไปที่อื่นต่อฮะ คุณครับ ทำไมคุณมานั่งอยู่คนเดียวครับ ทำไมคุณ โอ้ทำไมคุณขี้เมาอย่างนี้ฮะ
อาบน้ำแล้วเหรอครับ
<laughs> ยังครับ ผมว่านี่ฮะมา ในโซนของหลายๆอย่างผมก็มาสำรวจพร้อมๆกับเพื่อนๆนะฮะตอนนี้มันล็อกอยู่นะฮะก็อย่าไปเปิดมาเลยฮะ เราเปิดเฉพาะห้องที่เราเปิดนะฮะอันนี้ก็เป็นโซน ห้องครัวของเรานะฮะมีไมโครเวฟเครื่องดูดอากาศ โอ้ค่อนข้างครบถ้วนฮะตู้เย็นนะฮะเปิดตู้เย็นมาฮะ โอ้โหอัดแน่นด้วย สิ่งที่พึงปรารถนานะฮะ โอ้โห พึงปรารถนาแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ นี่ห้องอะไรฮะเปิดดูหน่อยได้ไหมฮะ จ๊ะเอ๋ อ๋อเหมือนห้องเก็บของนะฮะ เหมือนห้องเก็บของไม่มีอะไรมากฮะ อึ๊บ มีห้องนี้เรายังไม่ได้เปิดฮะ เราอยากรู้ฮะด้วยความอยากรู้เราก็ต้องไปเปิดฮะ จ๊ะเอ๋อ่าวล็อกฮะ นี่เป็นห้อง ใช้ไฟฟ้า นะฮะบรรยากาศค่อนข้างเป็นส่วนตัวและชิลมากฮะ นี่ฮะเตียงค่อนข้างเยอะมากฮะจะนอนข้างนอกหรือจะนอนข้างในก็ได้นะครับ ค่อนข้างโอเค มากๆนะครับ ส่วนตัวนี้ผมค่อนข้างชอบมาก นี่บริเวณรอบนะฮะ นี่นะฮะนี่เป็นสระน้ำนะฮะที่จากที่เราถ่ายตอนแรก นะครับผม เตียงฮะ นี่ห้อง VIP ด้วย โอเค เดี๋ยวเราตรงไปชั้นล่างดูฮะ ว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่เป็นห้องน้ำฮะ ห้องน้ำก็เล็กๆเป็นห้องน้ำเล็กนะฮะนี่ไม่มีอะไรมาก นะครับผมต่อมาฮะ อ๋ออันนี้เป็นห้อง เครื่องซักผ้าฮะ น่าจะหมดแล้วฮะไม่มีอะไรมากเพราะเราคงไม่ได้ซักผ้านะฮะ <laughs> โอเค วันนี้ก็มีเพียงประมาณ เท่านี้นะฮะแวะมาเที่ยวนะครับบ้านมันหรูมากนะครับผมก็ ถือโอกาสขอถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันสวัสดีครับ
ให้เดี๋ยวแบทเซนเซอร์หน้าให้นะ
สวัสดีครับ
มือถือมึงไม่ได้กันน้ำด้วยใช่ไหม
อันนี้เนี่ยมา
เอ้ยก็อย่าให้ล่วงสิ
อ้าว
เดี๋ยวสิ สวัสดีครับชื่ออะไรฮะ
ลวงพอเยี่ยตั้ม
เออกูนี่ ไอโฟน7มันกันน้ำเหรอวะ
สวัสดีฮะ
การจริงปะ
เราอยู่กันที่ไหนฮะ
ที่ไหนวะสักที่อ่ะที่ไหนวะนี่ที่ไหนวะ
อยู่ที่ไหนวะ
ไม่ไลฟ์ขี้เกียจไลฟ์เปลืองเน็ตเนี่ย เดี๋ยวถ่ายแล้วค่อยไปอัปโหลด
ที่พัทยา
เรียกง่ายๆว่าพูลวิลล่าก็ได้
เย็นเดอร์นี่สัมภาษณ์
เจ๊
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรฮะ
ชื่ออะไรครับชื่อโจไงครับ
เย
ถามได้
มีเมียยังฮะ
มีกล้องไงชื่อโจ มีแล้ว
ชื่อพี่โจสายควันนี่เฮีย
นี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อโฟนคิลเลอร์
มีแฟนไหมฮะ
มีครับ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อ
ได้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 
ไม่บอกชื่อได้ปะ
เย้ได้บอกชื่อด้วย นี่ครับเรามาปาร์ตี้กันนะฮะ นะฮะ
ปาร์ตี้แค่
ปาร์ตี้เฮียคนหายไปครึ่ง
โหเราปาร์ตี้กันเราถ่ายวิดีโอช้าไปหน่อยนะฮะคนก็เลย <laughs> แค่นี้
เฮียเขาไปนอนกันหมดแล้วมึงเพิ่งถ่าย
เขาคือเขาอ่อนไงฮะเขาคือก็อ่อนฮะ
เยเฮลด้วยดิ เยเฮลเยเฮล
ยูฮู ห้ามเสียงดังฮะห้ามเสียงดังฮะ
เออ
หลามเลย
เสียงดังเดี๋ยวพ่อด่า
เดี๋ยวโดนปรับฮะเดี๋ยวโดนปรับตังค์ฮะ
เสียงดังโดนปรับด้วยวะ
นี่คนเนี้ยปรับ เนี่ยไอ้เสื้อน้ำเงินเนี่ยปรับเรา
3 ครั้งเสียงดังด้วยนะ 3,000หรือ10,000 3 ครั้ง 10,000 3 ครั้ง 10,000
ไม่ถาม
ไม่ถามเลย
ว่าโดนไปแล้วแหละถ้าโดนแล้วก็เอาให้คุ้มดิ
ว่ายน้ำฮะ เรากำลังว่ายน้ำกันอยู่ฮะ
มึงโทรไปถาม
เอาไฟเอาสปอตไลท์มาส่อง
มึงโทรไปถามก่อนว่าโดนหรือยังถ้าโดนแล้วก็เอาให้คุ้ม
เอาให้อยู่ดีมันบอกว่า
เราจะจบการไลฟ์ถ่ายวิดีโอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเพราะว่าเรากำลังจะสนุกกับปาร์ตี้อยู่นะฮะ เจอกันใหม่ครับ
เรารู้ได้ไงว่าเราเสียงดัง
ไม่ไป turn เป็นเวอร์ชัน7แทนไป
ยังไม่จำเป็นขนาดนั้นสวัสดีครับเย้ เราว่ายน้ำตอน เช้านะฮะ นี่เพื่อนผมฮะ
ครับ
สายลงอ่างฮะ
เฮ้ยอ่านอะไรของมึงเนี่ย
<laughs> ว่ายน้ำกันครับ ยูฮู
เอากระเป๋ากันวะเก็บไว้
เฮ้ยรีบไปไหนครับ
ให้เก็บของ
สบายตัวฮะ
แม่งร้อนอ่ะ
ว่ายน้ำฮะว่ายน้ำฮะ แช่อย่าเรียกว่าว่ายน้ำฮะเรียกว่าแช่น้ำดีกว่าครับ สบายตัวฮะ แช่น้ำ ช่วงเช้าก่อนที่เราจะกลับนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ดื่มด่ำบรรยากาศฮะบ้านพักส่วนตัว นะฮะเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นอีกสักทีหนึ่งแล้วกัน ยูฮู แดดส่องหน้า โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่ โอ้ยเสียภาพโพสหมด นี่กูรีบหันกล้องหนีเลย ไม่ได้ไม่ได้ต้องรักษา image หน่อย
ทำไมวะอีมินแม่งเย่เลย
อ้าวยังไม่ได้กด สวัสดีครับเย้ นี่เราอยู่ที่ร้านอาหารนะฮะ
มันนับแก้วใสแน่เลย
ร้านอาหารอะไรสักอย่าง The Gas The Gas อะไรสักอย่างไม่รู้ฮะ
เออพลาสติกอ่ะ
ตอนนี้กำลังรับประทานอาหารกันอยู่นะฮะ
ก็มาอยู่รวมกันทั้งก้อนไงมันก็
ข้างหลังฮะ
เซรามิกเขาอะนะ
ข้างหลังติดทะเลฮะ
ครบแล้ว
ชิลฮะ โอ้
เขามาถึงเขานับตรงไอ้ตู้อ่ะมินิบาร์ว่าเอาของไปกินเขาอ่ะ
นั่งหัวโต๊ะฮะ เราไปดู อีกมุมหนึ่งฮะ อะไรวะ ยอดฮะ
เยเฮลด้วยป่ะ
<laughs> จุดจบฮะ ไม่แข่ง โอ้ ทะเลทะเลฮะ
เนาะ คืออะไรวะ
นี่คืออาหารที่เรารับประทานกันฮะ ไปดิ นี่อาหารที่เรากินกันฮะ โอ้โห อร่อยมากฮะ
คืออะไรอ่ะ
อร่อยทุกอย่างเลย โซเชียลกันตลอดฮะ แต่วันนี้เราพักกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ
กินวันไหนอ่ะ กินวันไหน กวนตีนนี่หว่า